สวัสดีครับ ผมนายพงษ์พัฒน์ เอื้อถาวรอนันต์ รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเก้า เครื่องเอกทรัมเป็ต วันนี้จะมาอธิบายในเรื่องของ Middle C นะครับ แล้วก็ลักษณะการเขียนโน้ต ค่าจังหวะ การยืดจังหวะ แล้วก็เครื่องหมายกำหนดจังหวะครับ
ครับสำหรับ Middle C หรือโน้ต C กลางนะครับ โน้ต Middle C เป็นโน้ตหลักตัวหนึ่งนะครับ ที่เครื่องดนตรีทุกชนิดสามารถเล่นได้ และเป็นโน้ตที่นักร้องหญิงและนักร้องชาย สามารถร้องได้เช่นกันนะครับ ตำแหน่งของ Middle C ทำให้เรารู้ว่ากุญแจโซควรใช้ในช่วงเสียงที่สูง และกุญแจฟาใช้ในช่วงเสียงที่ต่ำนะครับตำแหน่งของ Middle C นะครับ ของกุญแจซอนจะอยู่จุดนี้นะครับปึ๊บอันนี้กุญแจซอนนะครับ อันนี้คือโน้ต C Middle C นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นของกุญแจฟา นี่นะครับปึ๊บ ซึ่งถ้าสมมุติเราเอาสองกุญแจเสียงมารวมกัน โน้ต Middle C จะทับกันอยู่พอดี ลักษณะจะเป็นเช่นนี้นะครับ อันนี้ของกุญแจซอน แล้วก็อันนี้ของกุญแจฟา คือมันจะ merge หรือว่ารวมกันได้พอดีนะครับ ในจุดของ Middle C ครับ หัวข้อถัดมานะครับ จะเป็นลักษณะการเขียนตัวโน้ตและตัวหยุดนะครับ หรือว่า rhythm เป็นตัวกำหนดความสั้นยาวของโน้ตแต่ละตัวนะครับ ลักษณะปรากฏพร้อมกับตัวโน้ต ผู้เล่นจะต้องอ่านทั้งระดับเสียงและลักษณะของจังหวะของตัวโน้ตนั้นๆไปพร้อมๆกันนะครับ เรามาเริ่มอย่างแรกก็คือตัวโน้ตนะครับ ตัวโน้ตแบ่งเป็นสามองค์ประกอบนะครับ องค์ประกอบแรกเรียกว่าหัวโน้ตนะครับ ลักษณะของหัวโน้ตนะครับ จะวางอยู่บนเส้นนะครับ หรือว่าระหว่างเส้นก็ได้นะครับ ซึ่งลักษณะหรือสถานที่ในการวางจะบ่งบอกลักษณะเสียงที่สูงต่ำต่างกันนะครับ อย่างเช่นโน้ตด้านนี้จะมีเสียงที่สูงกว่าโน้ตด้านนี้นะครับ ต่อไปอย่างที่สองนะครับ ก็คือก้านโน้ต ก้านโน้ต ก้านโน้ตคือเส้นตรงแนวตั้งที่ลากออกมาจากหัวโน้ตนะครับ จะเป็นลักษณะนี้คือลากออกมา สมมุตินี่มีหัวโน้ตนะครับ ตัวก้านโน้ตก็จะลากออกมาจากหัวโน้ตนะครับ ทิศทางการลากก้านโน้ตนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของขึ้นอยู่กับตำแหน่งของหัวโน้ตนะครับ ถ้าหัวโน้ตอยู่ต่ำกว่า เส้นที่สามนะครับ หางจะต้องชี้ขึ้น หาก หัวโน้ตอยู่มากกว่าเส้นที่สามนะครับ หางจะต้องชี้ลงอยู่ด้านซ้าย นะครับ และถ้าสมมุติเราเกิดกรณีหัวโน้ตอยู่เส้นที่สาม เราต้องทำยังไง นะครับ เราจะดูบริบท รอบข้างของตัวโน้ตว่าควรจะนำหางขึ้นหรือหางลงนะครับ อย่างที่สามนะครับ ก็คือคาเบ็ดหรือว่าแฟลก เป็นส่วนที่เสริมต่อจากก้านโน้ตนะครับ มีลักษณะคล้ายธง คาเบ็ดจะใช้กับหัวโน้ตที่เป็นสีดำเท่านั้น แล้วก็ จะตวัดไปทางขวาเสมอ ลักษณะจะเป็นเช่นนี้นะครับ หรือ อ่า อันนี้จะเป็นคาเบ็ดนะครับ ต่อไปเขาเรียกว่าเส้นรวบนะครับ เส้นรวบ เส้นรวบคืออะไร เมื่อมีโน้ตคาเบ็ดอยู่ติดกันในกลุ่มจังหวะเดียวกัน สามารถลากคาเบ็ดรวมกันเป็นกลุ่มได้ เรียกว่าเส้นรวบคาเบ็ด ในภาษาอังกฤษเรียกว่าบีม นะครับ ในลักษณะนี้ขออนุญาตนะครับ นะครับ นี่คือกลุ่มโน้ตกลุ่มเดียวกัน เราสามารถ ใช้บีมรวมกันได้นะครับ ก็คือ นี่ครับ อ่า อาจจะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของการรวบคาเบ็ด ไว้ในกลุ่มเดียวกัน วิธีบรรเลงหรืออะไรยังไงจะค่ะ เหมือนกันหมดเลย ก็แค่รวมกันเพื่อความสวยงาม แล้วก็เพื่อ ให้ นักดนตรีสามารถอ่านได้ง่ายขึ้น นะครับ หัวข้อถัดไปก็จะเป็นตัวหยุด นะครับ นี่เรารู้ เรารู้ตัวโน้ตแล้ว นี่คือตัวโน้ต มีสามองค์ประกอบ ก็คือหัวโน้ต ก้านโน้ต แล้วก็คาเบ็ด นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวหยุดนะครับ ตัวหยุดมีอยู่สามลักษณะนะครับ หนึ่งก็คือตัวหยุดแบบขีด มีสองชนิดนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือตัวหยุดแบบขีดแนวนอน กับตัวหยุดแบบขีดแนวตั้ง ลักษณะของตัวหยุดแบบขีดแนวนอนจะมีลักษณะแบบนี้ อ่า นี่นะครับ ลักษณะของการตัวหยุดแบบขีดแนวนอนมีสองแบบ ก็คือ ติดกับใต้เส้นที่สี่กับ และขออภัยนะครับ และติดกับ และอยู่เหนือเส้นบรรทัดห้าเส้นเส้นที่สามนะครับ อ่า อันนี้คือเส้นที่สาม นี่คือเส้นที่สามนะครับ อันนี้อยู่ใต้เส้นที่สี่ อ่า นี่เส้นที่สี่นะครับ นี่เส้นที่สี่ อย่างที่สองนะครับ ตัวหยุดแบบเลขเก้าไทย ขออภัยครับ อ่า เมื่อกี้เราเป็น เรามีตัวหยุดแบบแนวนอนแล้วนะครับ ต่อไปเป็นตัวหยุดแบบแนวตั้ง ลักษณะของตัวหยุดแบบแนวตั้งก็คือ อยู่ระหว่างเส้นที่สามและเส้นที่สี่นะครับ หรือช่องที่สามนั่นเองครับ ตัวหยุดแบบที่สองก็คือตัวหยุดแบบเลขเก้าไทย มีอยู่ตำแหน่งเดียวคืออยู่กลางบรรทัดห้าเส้นนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ และตัวหยุดแบบสุดท้ายก็คือตัวหยุดแบบเลขเก้าฝรั่ง อยู่กลางบรรทัดห้าเส้นนะครับ ลักษณะแบบนี้ นี่นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นค่าจังหวะและชื่อของค่าจังหวะนะครับ โน้ตตัวแรกนะครับที่เราจะมารู้กันก็คือโน้ตตัวกลม double นะครับ หรือว่า double whole note นะครับ ลักษณะจะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้พบเห็นสักเท่าไหร่ในปัจจุบันนะครับ แบบที่สองก็คือโน้ตตัวกลม หรือว่า whole note นะครับ มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวนี้นะครับ ต่อไปส่วนที่สามนะครับ โน้ตตัวขาว ตัวขาวจะมีลักษณะหัวเหมือนโน้ตตัวกลม แต่มีเส้นสเต็มมาด้วยนะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า half note นะครับ หรือว่า minim ซึ่งย่อมาจาก minimum แปลว่าเล็กที่สุดนะครับ อย่างที่สี่นะครับ จะเป็นโน้ตตัวดำ หัวของโน้ตตัวดำจะมีลักษณะ เหมือนโน้ตตัวขาวนะครับ แต่จะ ทึบ นะครับ เรียกว่า quarter note หรือว่าหนึ่งส่วนสี่ของโน้ต ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวนี้ โน้ตตัวนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวนี้ นะครับ ต่อไป ห้า โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น หรือว่า eighth note นะครับ ลักษณะจะเหมือนโน้ตตัวดำ หรือว่า quarter note นะครับ แต่เราจะมี เขบ็ตมาด้วย ตัวเขบ็ตนะครับ ต่อไปโน้ตตัวที่หกนะครับ เรียกว่าโน้ตเขบ็ตสองชั้น แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะ เราก็จะมี แฟลกหรือว่าเขบ็ตออกมาสองตัวนะครับ จะเป็นเขบ็ตสองชั้น อันนี้จะเป็นเขบ็ตหนึ่งชั้น เขบ็ตสองชั้นนะครับ อย่างที่สาม หรืออย่างสุดท้ายนั่นก็คือโน้ตเขบ็ตสามชั้น วิธีการวิธีการเขียนก็จะเหมือนกับเขบ็ตสองชั้นเลยนะครับ แต่จะเพิ่มตัวเขบ็ตเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว นะครับ ซึ่งโน้ตเจ็ดตัวนี้มีความสัมพันธ์กันหมดเลย นะครับ โน้ต เขบ็ตสามชั้นเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตเขบ็ตสองชั้น โน้ตเขบ็ตสองชั้นจะเป็นครึ่งหนึ่งของเขบ็ตหนึ่งชั้น โน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้นจะเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวดำ โน้ตตัวดำจะเป็นโน้ตครึ่งหนึ่ง โน้ตตัวดำจะมีค่าโน้ตครึ่งหนึ่งนะครับ นะครับ ซึ่งโน้ตทั้งเจ็ดตัวนะครับ จะมีความสัมพันธ์กันหมดเลย โน้ตเขบ็ตสามชั้นจะมีค่า ตัวโน้ตนะครับ เท่ากับครึ่งหนึ่งของเขบ็ตสองชั้น โน้ตเขบ็ตสองชั้นจะมีค่าครึ่งหนึ่งของโน้ตเขบ็ตหนึ่งชั้น ซึ่งจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆ จนถึงโน้ต ตัวกลม double นะครับ นะครับ ในเมื่อเรารู้ค่าของตัวโน้ตแล้ว ค่าต่อไปที่เราควรรู้ก็คือค่าของตัวหยุด นะครับ ตัวหยุดตัวแรกนะครับ ก็คือตัวหยุดโน้ต double whole นะครับ double whole ก็คือจะเป็นมีลักษณะเป็น เอ่อตั้งนะครับ อยู่ใน ช่องที่สามนะครับ เครื่องหมายหยุดตัวที่สองก็คือเครื่องหมายหยุดโน้ตตัวกลมนะครับ จะมีลักษณะเอ่ออยู่ใต้เส้นบรรทัดห้าเส้นเส้นที่สี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ หรือว่า wall rest นะครับ rest แปลว่าหยุดนะครับ ตัวที่สามนะครับ จะเป็นตัวหยุดโน้ตตัวขาวนะครับ ลักษณะของตัวหยุดโน้ตตัวขาวก็คือ จะเหมือนกับลักษณะหยุดโน้ตตัวกลมนะครับ แต่อยู่เหนือเส้นที่สามนะครับ ต่อไปตัวหยุดตัวที่สี่นะครับ ก็คือตัวหยุดโน้ตตัวดำนะครับ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ หรือเลขเก้าไทย ลักษณะตัวที่ห้านะครับ ตัวหยุดตัวที่ห้าคือตัวหยุดคาเบ็ดหนึ่งชั้น ก็จะเป็นลักษณะเหมือนไปยันน้อยนะครับ ของตัวที่หกก็จะเป็นไปยันน้อยสองอันแบบนี้นะครับ และตัวที่เจ็ดตัวหยุดคาเบ็ดสามชั้น ก็จะเหมือนกันเลยอ่า อย่างนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวหยุดนะครับ ตัวหยุดแต่ละตัวก็จะมี เอ่อ ค่าโน้ตแต่ละตัวก็จะมีตัวหยุดเฉพาะของโน้ตตัวนั้นๆไป นี้ของเป็น double whole นะครับ whole นะครับ half quarter นะครับ แล้วก็คาเบ็ดหนึ่งชั้น ก็คือ eight rest sixteen rest แล้วก็ thirty second rest นะครับ ต่อไปจะเป็นการยืดจังหวะนะครับ การยืดจังหวะ ตัวโน้ตหรือตัวหยุดให้ยาวขึ้นสามารถทำทำได้สามวิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ เราจะเรียกว่าประจุด ประจุดนะครับ ค่าหรือตัวโน้ต ค่าตัวโน้ต แล้วก็ค่าตัวหยุด สามารถทำให้ยาวขึ้นได้โดยการเพิ่มประจุดเข้าไปในด้านขวาของตัวโน้ตนะครับ ลักษณะจะเป็นเส้นนี้ นี่คือประจุด ไอ้จุดๆเนี่ยเรียกว่าประจุดนะครับ ประจุดนะครับ ตัวหยุดเราก็สามารถทำได้เช่นกัน ขออภัยครับนะครับ เรามาดูค่าตอนเรายืดโน้ตกันดีกว่านะครับ โน้ตตัว ขาวประจุดจะมีค่าเท่ากับ โน้ตตัวขาวนะครับ บวกกับโน้ตตัวดำ นะครับ จะมีค่าเท่ากับโน้ตตัวขาว ประจุด อ่าถ้าสมมติเรามาดูของโน้ตตัวดำนะครับ ประจุดก็จะเท่ากับ โน้ตตัวดำบวกกับ โน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้น ก็จะเท่ากับ โน้ตตัวดำประจุด นั่นเองนะครับในตัวหยุดเหมือนกันเช่นเดียวกัน นะครับ อ้าวเรามาดูต่ออีกว่าถ้าสมมุติเรา ประจุดเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้มากกว่าหนึ่งประจุด ลักษณะจะเป็นแบบไหน จะเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติเราเติมไปเลยสามประจุดจะมีค่าเท่ากับอะไรนะเรามาดูกัน อย่างแรกเลยนะครับจะมีค่าเท่ากับ โน้ตตัวขาว บวกกับ โน้ตตัวดำ ก็คือตัวที่ลดหลั่นลงมานะครับบวกกับ โน้ตคาเบ็ดหนึ่งชั้น ครบอย่างสามตัว จุดที่หนึ่งจุดที่สองจุดที่สาม ครบหรือยังครับ ยังไม่ครบนะครับ อ่าเรามาดูกันต่อจะต้องบวกด้วยโน้ตตัวที่สี่ก็คือโน้ตตัวคาเบ็ดสองชั้นนะครับ เวลาดูนะครับโน้ตประจุดให้เราเอาโน้ตที่ถูกประจุดเป็นตัวตั้ง ไม่ต้องนับมัน มีประจุดกี่ตัวให้บวกไปตามนั้นนะครับมีสามตัวบวกสามตัว สอง สาม นะครับ ครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะครับในการยืดค่าโน้ต นะครับ ก็คือการใช้เครื่องหมายโยงเสียงหรือว่าทาย เป็นเครื่องหมายเครื่องหมายโยงเสียงเนี่ยเป็นเส้นโค้งที่ลากเชื่อมระหว่างตัวโน้ตสองตัวที่มีระดับเสียงเดียวกันในลักษณะไหนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู นะครับ อันนี้คือเส้นกั้นห้องนะครับ อันนี้ก็คือโน้ตอีกหนึ่งห้องหนึ่งนะครับ อันนี้คือโน้ตอีกหนึ่งห้องนะครับ เครื่องหมายโยงเสียงนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อกัน แบบนี้จะมีค่าเท่ากับ ห้า จังหวะนะครับ อันนี้นับเป็นสอง นับเป็นสอง แล้วก็นับเป็นหนึ่ง รวมกันห้านะครับ เวลาบรรเลงบรรเลงต่อเนื่องกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นสองนะครับ เป็นโน้ตตัวดำนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการยืดจังหวะแบบที่สองก็คือทายนะครับ ครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สามนะครับ ขออนุญาตขึ้นหน้าใหม่นะครับ เป็นการใช้สัญลักษณ์เฟอร์มาตานะครับ สัญลักษณ์เฟอร์มาตามีลักษณะเป็นเส้นโค้งครึ่งวงกลมมีจุด ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ อยู่บนตัวโน้ตหรือตัวหยุดนะครับ วิธีการบรรเลงนะครับ หรือการยืดตัวโน้ตนะครับ จะเป็นแบบนี้ ขออนุญาตนะครับ ชึบ เครื่องหมายเฟอร์มาตานะครับ เราสามารถเล่นค่าของโน้ต ทั้งตัวโน้ตและตัวหยุดได้เรื่อยๆ เพราะว่าเครื่องหมายเฟอร์มาตาไม่ได้มีค่าที่แน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวนักดนตรี หรือผู้ควบคุมวงเห็นสมควรนะครับ ก็คือถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเราพอใจแล้วเราก็หยุดนะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์เครื่องหมายเฟอร์มาตาคือสามารถบรรเลงได้เรื่อยๆเรื่อยๆเลย ถ้าสมมุตินักดนตรีหรือ conductor หรือผู้ควบคุมวงเห็นสมควร เขาก็จะหยุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเครื่องหมาย เอ่อ ส่วนของการยืดจังหวะนะครับ ครับ มาต่อที่หัวข้อสุดท้ายนะครับ เป็นเครื่องหมายกำหนดจังหวะ ตัวโน้ตแล้วก็ตัวหยุดที่เราได้กล่าวมาข้างต้นนะครับ ไม่สามารถบอกค่าจังหวะได้ที่แน่นอน จนกว่าจะมีเครื่องหมายกำกับจังหวะหรือ time signature มากำกับ เครื่องหมายกำหนดจังหวะนะครับ จะมีอยู่สองลักษณะ หนึ่งนะครับ จะเป็นตัวเลขลักษณะของตัวเลข จะประกอบไปสองส่วนนะครับ ก็คือตัวเลขด้านบน อันนี้คือเป็นตัวเลขที่สมมุติขึ้นมานะครับ ตัวเลขด้านบนหนึ่งและตัวเลขด้านล่างนะครับ เราจะเขียนอย่างนี้เลยนะครับ จะไม่มีเครื่องหมาย จะไม่มีเอ่อเส้นมาขีดค่าเหมือนเศษส่วนหรือว่า slash อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ จะเป็นอย่างเป็นเลขสองกับเลขสี่ หรือว่าเป็นตัวเลขด้านบนกับด้านล่างชัดเจนได้เลยนะครับ เรามาทำความเข้าใจตัวเลขด้านบนด้านล่างดีกว่า นะครับ ตัวเลขด้านบน ตัวเลขด้านบนนะครับ แสดงถึงจำนวนจังหวะในหนึ่งห้อง โดยลักษณะทั่วไปของดนตรีเราจะแบ่งกันเป็นห้องๆนะครับ ในแต่ละเพลงจะมีความยาวกี่ห้องก็ได้ เพลงสากลเพลงไทย นะครับ ถ้าสมมุติด้านบนเป็นเลขสอง แปลว่าในห้องจะมีสองจังหวะ หรือเวลานับนับก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สองนะครับ หรือถ้าสมมติด้านด้านบนเป็นเลขสาม ก็จะนับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามเลขสี่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ต่อไป ด้านล่างนะครับ เลขตัวล่าง จะแสดงค่าตัวโน้ตและค่าตัวหยุด การคิดค่าตัวโน้ตและค่าตัวหยุดนะครับ มีสองวิธี คิดวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้นะครับ หนึ่ง อ่าเรามาเริ่มมันที่อันแรก นะครับ คิดจากค่าเต็มของเลขตัวล่าง เลขตัวล่างนะครับ จะแบ่งเป็นค่าของโน้ตตัวกลม ถ้าเลขตัวล่างเป็นเลขสี่แบบที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านนี้นะครับ โน้ตตัวกลมจะมีค่าเท่ากับสี่จังหวะ ฉะนั้นแล้วโน้ตตัวขาว ซึ่งมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของโน้ตตัวกลม จะมีค่าเท่ากับสองจังหวะ โน้ตตัวดำ จะมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะตามลำดับไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วัดจากโน้ตตัวกลม นะครับ วิธีที่สอง ก็คือคิดจากค่าเศษส่วนของเลขตัวล่าง นะครับ โดยเชื่อมโยงกับชื่อภาษาอังกฤษของตัวโน้ตในระบบอเมริกัน ซึ่งจะเป็นตัวกำหนดว่าโน้ตชนิดใดมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ นะครับ สี่ อยู่ด้านล่าง นะครับ เราคิดเป็นแบบเศษส่วนนะครับ ถ้าสมมติเราคิดแบบเศษส่วนเราต้องนึกภาพว่านี่เป็นเศษส่วน ส่วนสี่ก็คือ quarter note ก็คือโน้ตตัวดำ แปลว่าถ้าสมมติเลขด้านล่างเป็นเลขสี่ก็จะเท่ากับโน้ตตัวดำมีค่าเท่ากับหนึ่งจังหวะ นั่นเอง นะครับ ถ้าด้านล่างเป็นแปด ถ้าด้านล่างเป็นแปดล่ะครับ และด้านล่างเป็นแปดก็จะเป็น eighth note ก็คือจะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆเหมือนวิธีแรก นะครับ แล้วแต่คน จะถนัดนะครับว่า ใครถนัดใช้แบบไหน นะครับ ต่อไปเครื่องหมายประจำจังหวะหรือเครื่องหมายกำหนดจังหวะในแบบที่สองนะครับ จะเป็นเรื่องของสัญลักษณ์ นะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็คือถ้าเป็นสัญลักษณ์นะ จะเป็นตัว C ตัว C จะมีค่าเท่ากับ สี่ สี่ นะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือ C ที่มีขีดค่าทับตรงกลางนะครับ จะมีค่าเท่ากับ สอง สอง นั่นเองนะครับ ซึ่ง C เป็นตัวย่อมาจากคำว่า common time หรือว่า common time เป็นอัตราจังหวะสามัญ common กับ time อัตราจังหวะสามัญนะครับสำหรับเรื่องของเครื่องหมายกำหนดจังหวะ จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันในเนื้อหาถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ